นายสมพร ใช้บางอย่างนายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยยืนยันแล้วนะครับว่าไม่ให้โค้ชอ๊อต เกียรติพงศ์ รัชตะเกรียงไกรประธานเทคนิคสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลเนี่ยลาออกจากตำแหน่งนะครับสวัสดีครับวันนี้ผมต้อมธนรัตน์นะครับจะมาพูดถึงเรื่องราวของโค้ชอ๊อต เกียรติพงศ์ รัชตะเกรียงไกรนะครับหลังจากที่พี่อ๊อตเนี่ยโพสต์ เฟซบุ๊ก ลาออกจากประธานผู้ฝึกสอนนะครับในฐานะประธานเทคนิคของสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลก็ต้องรับผิดชอบผลงานของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยหลังที่ทำผลงานไม่ดีนะครับในสนามแรกแพ้รวดสี่นัดนะครับล่าสุดเมื่อวานนี้วันวิสาขะนะครับยี่สิบสองพฤษภาคมเนี่ยทางโค้ชอ๊อตกับนายสมพร ใช้บางอย่างเนี่ยได้มีการพูดคุยกันเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เมื่อช่วงสายที่ผ่านมาเนี่ยผมได้โทรไปหาทางนายสมพร ใช้บางอย่างนะครับก็ยืนยันนะครับว่านายสมพรยังไม่ให้โค้ชอ๊อตเนี่ยลาออกจากตำแหน่งประธานผู้สอนนะครับโดยการพูดคุยเนี่ยนายสมพรบอกนะครับว่าอยากให้โค้ชอ๊อตเนี่ยอยู่ช่วยกันก่อนอยู่เป็นกำลังใจให้กับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยอยู่เป็นกำลังใจให้กับสมาคมกันก่อนนะครับเพราะว่าพี่อ๊อตเนี่ยแน่นอนก็เป็นกำลังหลักของทางสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลอยู่แล้วนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเบื้องต้นทางสมาคมให้โค้ชอ๊อตอยู่ช่วยทีมชาติไทยไปจนจบเนชั่นลีกในปีนี้นะครับแล้วค่อยมาว่ากันต่อหลังจากจบเนชั่นลีกนั่นเท่ากับว่าการพูดคุยเนี่ยมีการเจรจากันแล้วนะครับว่าโค้ชอ๊อตจะยังอยู่ช่วยสมาคมนะครับไปจนจบ VNL สองพันยี่สิบสี่ นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับที่ตอนนี้มีช่วงกระแสดราม่าแต่ว่าโค้ชอ๊อตก็ยังอยู่ช่วยทีมชาติไทยต่อไปนะครับส่วนเป้าหมายนะครับได้ถามนายสมพร ใช้บางอย่างนะครับนายสมพรเองก็บอกว่ายังไม่ขอตั้งเป้าชนะนะครับขอทำให้ดีที่สุดก่อนนะครับโอ้โหก็จริงๆสนามสองเนี่ยเราเจอทีมหนักทั้งนั้นเลยนะครับเจอโดมินิกันแมตช์แรกนะครับยี่สิบแปดพฤษภาคมแมตช์ที่สองเจอฝรั่งเศสสามสิบเอ็ดพฤษภาคมแมตช์ที่สามวันที่หนึ่งมิถุนายนเจอจีนนะครับแล้วก็แมตช์ที่สี่วันที่สองมิถุนายนเจอบราซิลนะครับแต่ว่านายสมพรเองก็บอกนะครับว่าขอทำให้ดีที่สุดนะครับเป้าหมายในการเก็บชัยชนะเนี่ยเดี๋ยวยังไม่ขอตั้งเป้าแต่อย่างไรนะครับส่วนอาการบาดเจ็บของพรพันธ์เกิดปราดนะครับเมื่อวานนี้มีภาพไปหาคุณหมอโอ๊ตนะครับคุณหมอโอ๊ตก็มีการดูแลเช็คเบื้องต้นแล้วนะครับทางนายสมพรเนี่ยก็บอกนะครับว่าก็ต้องรอดูอาการชมพู่ก่อนนะครับหากไม่ไหวในสนามสองเนี่ยก็อาจจะต้องพักอาจจะยังไม่ได้เร่งชมพู่พรพันธ์เนี่ยกลับมาลงสนามในสัปดาห์ที่สองนะครับเพราะว่าทางแผนของสมาคมเองก็มองมาถึงสนามสามรวมทั้งสนามสุดท้ายด้วยนะครับที่ไทยจะเป็นเจ้าภาพซึ่งถ้าโอ้โหชมพู่พรพันธ์เนี่ยเกิดเจ็บหนักขึ้นมาแล้วเล่นสนามที่สามแล้วก็สนามในรอบสุดท้ายไม่ได้เนี่ยก็แน่นอนครับส่งผลกระทบต่อวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยแน่นอนนะครับ
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬาอย่าลืมกด Subscribe YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ